สวัสดีครับเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วนู้นนะครับที่ถ่ายไปเมื่อวันที่ 6 มีนาคมนะครับในแปลงที่ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับอันนี้เราก็กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่เราถ่ายไปวันนั้นนะเพื่อนๆก็เป็นระยะหางแย้นะครับตอนนี้นะครับก็เป็นระยะ เกือบจะเท่าไข่ไก่แล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นเกือบระยะเกือบจะเท่าไข่ไก่แล้วนะครับเพื่อนๆก็อาการก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับที่วันก่อนถ่ายไปนะครับที่ใบเก่ามันมีการหลุดร่วงนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีใบใหม่ปริออกมานะครับเพื่อนๆก็ใบใหม่เขาก็ปริออกมาแบบนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับนี่ เป็นชุดใบที่มีการเร่งแก่แล้วนะครับ ก็เร่งแก่แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีใบที่แตกยอดออกมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับก็ชุดนี้ มีการแตกใบออกมาเยอะมากในทั้งแปลงเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้อยู่ระยะหางแย้ไหม้นะครับก็ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีรุ่นพี่นี่ยังอยู่นะครับแล้วก็มีคลิปที่ผมถ่ายไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะเดี๋ยวค่อยเอามาใส่ให้ดูนะครับว่า รุ่นก่อนก็เป็นรุ่นเล็กกว่านี้ก็ยังเหลืออยู่เท่าเดิมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะ พาเดินไปดูต้น อื่นๆนะครับนี่ต้นที่อยู่ใกล้เคียง ก็สภาพใบเก่าร่วงค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ ใบใหม่ก็มีการ แตกออกมาเพียบเลยเหมือนกันนะครับทุกๆกิ่งทุกๆต้นนะครับก็ แต่ก็ยังเหลือรุ่นพี่อยู่นะครับรุ่นพี่เข้ากำลังเข้า ไอ รุ่นมะเขือพวงเล็ก ไม่ใช่พูดผิดไม่ใช่มะเขือพวงเล็กนะครับเพื่อนๆรุ่นไข่นกกระทาไข่นกกระทาขึ้นไข่ไก่นะ แล้วก็นี่เป็นรุ่นหางแย้หางแย้กำลังติดผลขึ้นเกล็ดแล้วนะครับผมก็มีการจัดการนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องการจัดการนะครับเพื่อนๆก็ แปลงนี้นะครับก็มีการจัดการโดยการฉีดพ่นที่ใบนะครับอย่างที่เคยกล่าวมาใช้052 8 ขีดนะครับบวกกับเมกใช้ฉีดพ่นนะครับให้ใบมันกลางแล้วก็แก่นะเพื่อนๆนะ แต่มีการแตกใบอ่อนออกมาค่อนข้างเยอะ มากๆเลยนะครับผมก็ จัดการเท่าที่ได้นะครับ ก็ให้มาดูนะครับจัดการเท่าที่ได้นะก็ มีการหลุดร่วงไปเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับแล้วก็ รุ่นน้องที่ออกมา ก็ยังมีการหลุดร่วงอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่นี่ก็คือรุ่นน้องที่ ยังเหลืออยู่ในต้นนะครับรุ่นน้องที่ยังเหลืออยู่ในต้นนะครับส่วน รุ่นพี่ที่ ไข่นกกระทาเข้าไข่ไก่นะเขาก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีการหลุดร่วงก็น้อยนะครับถึงแม้ว่า จะเป็นมีใบอ่อนแบบนี้ก็ตามนะครับแล้วก็ ใบเก่านะถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าใบเก่านี้ ใบเก่านี่แทบจะไม่เหลือเลยเนาะใบเก่านี่แทบจะไม่เหลือเนาะแต่ว่าไอ้รุ่นพี่ที่เป็นไข่ไก่นะครับ ไอ้เกือบเข้าไข่ไก่นะครับก็ของเขาก็จะมีความสามารถในการยังชีพของตัวเองอยู่นะครับไม่รู้ข้างบนจะถ่ายเห็นป่ะเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายดู เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีการแตกใบอ่อนออกมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมก็ได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วว่าแปลงนี้จะให้ดูเป็นวิทยาทานนะครับว่ามีการจัดการยังไงมีการเหลือของผลเท่าไหร่นะครับว่ามีการแตกใบอ่อนช่วงที่เป็นหางแย้นะครับ ช่วงที่เป็นผลอ่อนนะครับ มีการหลุดร่วงมากไหมเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆในแปลงตำบลวิสัยเหนือตรงนี้นั่นเองนะครับก็น่าจะเหลือให้ขายกันบ้างเลยนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะประมาณเหลือประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับรุ่นพี่เขาก็จะติดค่อนข้างดีนะครับสำหรับรุ่นพี่นะครับสำหรับช่วงที่บานผ่าฝนรุ่นไหนที่ติดแล้วนะครับก็ไม่ค่อยร่วงเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับรุ่นพี่นะครับแม้ว่าจะเจอ ใบอ่อนแตกออกมานะครับก็มีการ ยึดของผลไว้ได้อย่างดีนะครับด้วย เราที่มีผล นะครับ มีใบอ่อนออกมานะครับอันเล็กๆเพื่อนๆเห็นไหม ใบอ่อนอันเล็กๆเริ่มออกมาแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็ถ้าเป็นการจัดการ ระหว่าง ลูกไข่ไก่ไปแล้วนะครับถ้ามีใบอ่อนไหลออกมานะครับเราก็จะจัดการด้วย10 52 17นะครับอัตรา7ขีดนั่นเองบวกกับ13 0 46อัตรา3ขีดต่อน้ำ200ลิตรนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงที่หางแย้กำลังไหม้พวกนี้นะครับ ถ้ามีใบอ่อนออกมานะครับเราไม่มีสิทธิ์ไปทำอย่างอื่นกับเขานะครับเราต้องใช้052อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆให้ใบมันหยุดให้ใบมันกลางนะครับให้ใบมันหยุดให้ใบมันกลางนะครับไม่มีสิทธิ์ไปเร่งให้ใบมัน ไหลออกมาเยอะเกินไปนะครับเพื่อนๆเพราะว่า มันจะมีการแย่งพลังงานเยอะนะครับแล้วเขาจะมีการหลุดร่วงกันเยอะนะครับสำหรับรุ่นพี่นะครับที่ผมใช้จนถึงตอนนี้นะครับลูกเริ่มเข้าไข่ไก่แล้วผมก็จะใช้สูตรนี้นั่นเองนะครับเพื่อทำให้ใบนั้น มันกลางเร็วนะครับแล้วก็รุ่นพี่นั้นจะได้ไม่หลุดร่วงนั่นเองนะครับสำหรับ รุ่นพี่ที่เหลืออยู่รุ่น นี้ก็ <laughs> ยังอยู่รอดกันมาได้นะครับเพื่อนๆยังอยู่รอดกันมาได้นะครับแต่ว่าไม่รู้จะอยู่รอดกันไปถึงไหนนะครับส่วนรุ่นที่เป็นหางแย้ไหม้ก็คงจะต้องพึ่งโชคชะตากันสักนิดสักหน่อยนึงแหละครับว่า ใบพวกนี้นะครับเขาจะมีอาหารเพียงพอสำหรับการส่งไปยังรุ่นน้องหรือเปล่านะครับ นี่นะครับมีเพี้ยไก่แจ้อยู่ด้วยเต็มเลยแหมเอ้ย นะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าพวกนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าใบช่วงนี้ก็ลื่นแล้วนะครับใบเขาค่อนข้างลื่นแล้วเราสามารถเช็คได้นะครับว่าใบไหนที่สังเคราะห์แสงเองได้แล้วนะครับถ้าใบยังลูบแล้วหนืดๆนะครับแสดงว่าใบนั้นนะครับยังสังเคราะห์แสงเองไม่ได้ส่วนใบไหนที่ลูบแล้วนะครับใบลื่นแสดงว่าใบนั้นนะครับมีการสังเคราะห์แสงเองได้เราก็จะเบาใจได้ในระดับหนึ่งว่าใบที่กางแล้วนั้นนะครับสามารถสังเคราะห์แสงเองได้เขาก็จะมีการสังเคราะห์แสงด้วยตัวเอง ก็จะลดปัญหาเรื่องของการแย่งพลังงานไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับแล้วเดี๋ยวผม ให้แพลนออกมาดูใบ นั่นนะครับ เห็นไหมล่ะครับเพื่อนๆเห็นใบอ่อนตรงนั้นไหม นั่นนะครับเต็มหมดเลยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมข้างบนก็จะเหลือรุ่นพี่แต่ผมซูมไปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับผม ไม่ว่าจะเจอใบอ่อนยังไงนะครับให้เราตัดสินใจ ทำตามขั้นตอนทำตามวิธีการแก้ปัญหาทีละจุดนะครับผลของเราก็จะอยู่กับเราไปจนถึงเก็บเกี่ยวนะครับถึงว่าแม้มันจะเหลือน้อยก็ดีกว่าไม่เหลือแล้วต้องไปรอปีหน้านั่นเองนะครับผมอย่างน้อยได้คืนทุนได้กำไรสักนิดสักหน่อยก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ จากที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็ผมให้ดูแล้วนะครับมีผลอ่อนแล้วใบอ่อนก็แตกออกมาเยอะแยะแต่ไม่หมดแต่มันก็ยังเหลือนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจำไว้ว่า ไม่ว่าวิธีการจะเป็นยังไงนะครับให้เรารู้ต้นสายปลายเหตุเป็นสำคัญที่สุดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บให้เพื่อนๆดูอีกหลายต้นนะครับผม